สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะอยู่ที่อู่ช่างบินเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมเอาเจ้า ISUZU DRAGON นะครับสีดำนะครับ มาเปลี่ยนนะครับเกี่ยวกับ ชุดระบบท่อน้ำนะครับ วันก่อนที่เราปล่อยคลิปไปที่ว่าดราก้อนคันเทาแลมโบผมที่ renovate เครื่องใหม่นะครับแล้วช่างบินก็บอกว่าเอ้ยป๋อม ท่อน้ำคันนี้เริ่มไม่ค่อยสวยแล้วนะครับผมก็เลยบอกช่างบินว่า ช่างบินทำให้หน่อยนะครับเนี่ยครับ อะไรก็เนี่ยครับ เปลี่ยนหมดเลยนะครับท่อเหล็กก็เปลี่ยนด้วยนะครับ กันไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเกิดมันรั่วมันแตกขึ้นมานะครับต้องยกเครื่องคันนี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศนะครับ ในการเปลี่ยนนะครับท่อน้ำพวกนี้นะครับให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยครับกำลังแกะท่อนที่เป็นเหล็กออกนะครับแล้วก็ตรงเป็นที่เป็นยางด้านหน้านะครับท่อนนี้ผมก็เปลี่ยนนะครับจริงๆมันก็ยังโอเคอยู่นะครับ โอเคอยู่แต่ว่าก็ไหนๆก็เปลี่ยนแล้วก็ เปลี่ยนให้หมดกันไปเลยนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับพอเรารื้อรถนะครับทำเนี่ยครับเราก็จะเห็น เนี่ยครับเห็นไหมครับ ก็ต้องไล่เปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับลองดูเดี๋ยวแกะกันมาดูทำความสะอาดดูนะครับ อันนี้คือท่อยางนะครับผมให้น้องเขาลองผ่าให้ดูนะว่าสภาพด้านในท่อยางเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ สภาพด้านในท่อยาง เห็นไหมครับ
เออดังกองกังกองกังกัง
เนี่ยครับ คิดเอาเองนะ
ถึงเราก็ตีได้ของ
ว่าควรเปลี่ยนหรือไม่ควรเปลี่ยน
ตอนนู้นขึ้นครั้งเดียวจะมาขึ้นไอ้เล็กกลางนู้นไม่ดังแต่พอตอนนี้ขึ้นมันดัง
นะครับ นี่เห็นไหมครับ มันมีรอยสนิมนะครับแล้วก็ มันกร่อนนะครับก็เลยให้น้องเขาช่างบินก็เลยบอกให้น้องเขาแกะออกมาดูนะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนด้วยนะครับ ผมก็ถามน้องเขาว่าแกะเยอะแบบนี้นะครับ ประกอบกลับถูกหรือเปล่าน้องเขาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องลองดู <laughs> นี่นะครับถอดเสื้อวาล์วน้ำออกมาแล้วนะครับเนี่ยครับ มีคราบสนิมที่ปลายนะเห็นไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เริ่มกร่อนแล้วนะครับเป็นสนิมแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับเสื้อวาล์วน้ำอีกหนึ่งตัวด้วยนะครับนอกจากเปลี่ยนท่อยางแล้วนะครับ ถ้าใครคิดว่าไม่ต้องเปลี่ยนก็แล้วแต่นะครับก็ได้นะจะประหยัดจะ save งบก็ได้นะ แต่ของผมแกะมาแล้วตรงไหนที่ไม่ดีก็เปลี่ยนไปเลยนะครับจะได้จบไม่ต้องถ่ายน้ำยาหล่อเย็นบ่อยๆเสียค่าแรงบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยครับพามาดูน้ำยาหล่อเย็นนะครับในระบบนะครับ สี ไม่เขียวแล้วนะครับออกดำๆเลยนะครับ นี่นะครับท่อยางอ้อมหลังเครื่อง ตัวเหล็กสแตนเลสนะครับเนี่ยครับ แล้วก็ เสื้อวาล์วน้ำนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนท่อยางนะครับ ท่อสแตนเลสนะครับ ครบหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนประกอบกลับนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม ท่อเข้าออยนะครับ อ้อมหลังตรงนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะครับ ท่อ ใต้เทอร์โบก็เปลี่ยนแล้วนะครับ อันนี้เสื้อวาล์วน้ำนะครับ เห็นไหมครับ ก็เปลี่ยนแล้วกำลังประกอบกลับอยู่นะครับตอนนี้ เหมือนเดิมครับถามน้องเขาแล้วว่าประกอบถูกไหมน้องเขาบอกไม่รู้เดี๋ยวลองดูก่อน เห็นไหมครับช่างบินใช้ ดีวอลนะครับกับมิลวอกกี้นะครับ เข้าได้นะครับ ช่างบินบอกซื้อกันจังหูแล้วนะครับเครื่องมือดูลูกบล็อกเห็นไหมครับ ก็โอเคนะครับภารกิจนะครับเปลี่ยนท่อยางนะครับระบบวาล์ว ท่อยางนะครับระบบน้ำต่างๆนะครับของเจ้า ISUZU DRAGON เครื่อง 3,000 ก็เรียบร้อยนะครับ นี่ไหมครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่เห็นไหมครับ ด้านล่างมันก็ เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูตรงท่อตรง oil cooler ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เห็นไหมครับเปลี่ยนใหม่ ก็ท่อตรงเทอร์โบก็ ท่อน้ำเลี้ยงเทอร์โบก็เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ นี่ครับตัว เนี่ยครับ เสื้อวาล์วน้ำที่เพื่อนๆเห็นตอนต้นคลิปเนาะที่มันเป็นสนิมนะครับก็เปลี่ยนใหม่ประกอบเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนประเก็นใหม่ทั้งข้างบน แล้วก็ติดกับตรงเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ใช้งบประมาณนะครับขอไม่พูดถึงค่าแรงนะ ท่อน้ำต่างๆนะครับ รวมถึงที่เป็น เหล็กตรงนี้ด้วย นี่นะครับ ท่อน้ำมีทั้งหมด5ชิ้นนะครับแล้วก็เหล็กตัวนี้ก็ประมาณ700บาทนะครับแล้วก็เสื้อวาล์วน้ำตัวนี้นะครับก็ประมาณ700บาทนะครับ น้ำยาหล่อเย็นนะครับผมใช้ของ Isuzu นะครับก็ใช้ทั้งหมด3แกลลอนเล็กนะครับ ก็ตีว่ากลมๆก็ ประมาณ500กว่าบาทตี600แล้วกันนะครับ ใช้งบ ไม่รวมค่าแรงนะครับก็ประมาณ 1,700 กว่าบาทนะครับ ก็ผมมองว่ามันจำเป็นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าท่อน้ำติดรถเนี่ย มันบวมแล้วนะครับ มันมีโอกาสจะแตกจะรั่วจะซึมได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ดูแลรักษานะครับก็อาจจะเกิดปัญหา ทำให้เครื่อง มีปัญหาได้แล้วก็จะต้องจ่ายเงินมากกว่า เหมือนที่ผมบอกครับมากกว่าพันปลายๆนะครับพอยกเครื่องครั้งหนึ่งก็ ต้องมีหลักหมื่นแล้วกันเนาะใช้ว่างั้นดีกว่านะครับ ก็ ถ้ารถเพื่อนๆนะครับท่านใดที่ไปกดท่อน้ำแล้วมีเสียงกรึบกรับกรึบกรับหรือว่า ท่อน้ำเริ่มบวมแล้วนะครับผมก็ แนะนำว่าควรจะเปลี่ยนนะครับ ดีกว่ามันเสียนะครับ ถ้าจะลองเปลี่ยนดูก็เนี่ยครับลองเอาแนวทางผมทั้งเรื่องค่าอะไรนะครับเรื่องวิธีการทำก็ ค่อนข้างจะยุ่งยากเพราะเปลี่ยนหมดก็ต้องถอดหมดเลยนะครับเหมือนเพื่อนๆเห็นในคลิปอ่ะเนาะ ก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ